หลอดเลือดแข็ง สังเกต ห้า อาการนี้ค่ะ ภาวะหลอดเลือดแข็ง เป็นภาวะที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผนังหลอดเลือด ทำให้ผนังหลอดเลือดชั้นในหนาตัวขึ้นเรื่อยๆ มีไขมันไปสะสม จนในที่สุดทำให้เกิดหลอดเลือดตีบ ตัน เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการของอวัยวะต่างๆขาดเลือดเกิดขึ้นได้ มาเช็คอาการสัญญาณที่บอกว่าหลอดเลือดแข็งกันค่ะ หนึ่ง ง่วงนอน อ่อนเพลียระหว่างวัน ถึงแม้จะนอนอย่างเต็มที่แล้ว แต่พอตื่นมาก็ยังรู้สึกไม่สดชื่น ง่วง งัวเงีย สาเหตุก็เพราะว่าเลือดไม่สามารถไหลเวียนได้สะดวก จากการที่หลอดเลือดแข็ง สารอาหารและออกซิเจนก็ไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้ สอง สมองช้า ตาเบลอ เนื่องจากเลือดไม่สามารถไหลไปเลี้ยงที่สมอง และหลอดเลือดที่ตาได้อย่างพอเพียงค่ะ สาม ปลายมือปลายเท้าเย็น หรือเจ็บแสบ เริ่มมีอาการแสดงออกที่ส่วนปลายของบริเวณอวัยวะ เนื่องจากเลือดไม่สามารถไหลเวียนไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆนั้นได้อย่างทั่วถึง สี่ ความดันโลหิตสูงต่อเนื่อง เมื่อหลอดเลือดแข็ง หัวใจจะทำงานอย่างหนักเพื่อสูบฉีดเลือด จึงทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นและลดลงยากค่ะ ห้า หย่อนสมรรถภาพทางเพศ โดยเฉพาะในผู้ชาย เนื่องจากการไหลเวียนเลือดที่ติดขัด ไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงอวัยวะได้เพียงพอ จนเกิดความเสื่อมขึ้นนั่นเอง ภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง และความเสื่อมของหลอดเลือด อาจไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด แต่สามารถชะลอการเสื่อม หรือป้องกันไม่ให้ภาวะนี้แย่ลงได้นะคะ เอินเวย์เน้นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดจากต้นเหตุ คัดเลือกต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี เน้นการลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เพิ่ม เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลอดเลือดตีบตันเป็นได้กับทุกคน ต่างกันที่ระดับความรุนแรงเท่านั้น เพิ่มและลดคอเลสเตอรอลให้ถูกจุด หมั่นใส่ใจดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี สุขภาพดี ชีวิตยืนยาว การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า